ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Believe in Mind เรื่องของใจใครว่าไม่สำคัญ เคยเป็นกันไหม พรุ่งนี้วันจันทร์ทีไรนอนไม่หลับทุกที แค่คิดว่าจะต้องเจออะไร ร่างกายกับใจก็เหมือนต้องแบกรับอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย อาการนี้เรียกว่า Anticipatory Anxiety หรือความวิตกกังวลก่อนเริ่มงาน อาการนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก และคุณไม่ได้เป็นคนเดียวที่รู้สึกแบบนี้ หลายคนมักเจอความรู้สึกนี้ก่อนเริ่มพรีเซนต์งาน ก่อนประชุมสำคัญกับลูกค้า หรือแม้แต่คำว่าพรุ่งนี้วันจันทร์ ก็ทำให้เราเกิดอาการวิตกกังวลได้ อาการนี้เป็นอาการที่สมองของเราจินตนาการสถานการณ์แย่ๆ ที่อาจจะเกิดล่วงหน้า ทั้งที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้น เช่น ลูกค้าจะชอบงานไหมนะ เจ้านายจะโอเคหรือเปล่า หรือว่าเราจะทำอะไรพลาดไหม แม้ไม่ได้มีหลักฐานอะไรเลยว่าสิ่งที่เรากังวลจะเกิดขึ้นจริง แต่สมองกลับปล่อยสารเครียดออกมา เหมือนเรากำลังเผชิญเรื่องร้ายจริงๆ แล้วเราจะรับมือยังไงได้บ้าง การตระหนักรู้ว่าเรากำลังวิตกกังวลไม่ได้หมายความว่าเรากำลังล้มเหลว แค่เรารู้ทันความคิดว่านี่เป็นแค่ความวิตกกังวลล่วงหน้า ก็ช่วยให้ใจเราสงบขึ้นได้ในระดับหนึ่ง การตั้งสติให้อยู่กับปัจจุบัน อย่างการหายใจแบบมีสติแค่วันละห้านาที ก็สามารถช่วยปรับเคมีในสมองให้รู้สึกปลอดภัยมากขึ้น จริงๆแล้วความกลัวมากๆจากความไม่มั่นใจ การเตรียมตัวให้พร้อมก็จะช่วยให้เรามั่นใจมากขึ้น แต่เราต้องไม่คาดหวังว่าเราสามารถควบคุมทุกอย่างได้อย่างเพอร์เฟกต์ อย่าลืมให้พื้นที่ตัวเองให้รู้สึกผิดพลาดได้ เพราะในทุกๆอย่างอาจมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดได้เสมอ ความวิตกกังวลก่อนเริ่มงานไม่ได้แปลว่าเราทำงานไม่เก่ง แต่มันอาจแปลว่าเรากำลังแคร์และอยากทำให้ดีที่สุดต่างหาก แต่ในขณะเดียวกันอย่าลืมดูแลใจตัวเอง เพราะเมื่อใจมั่นคงขึ้น เราก็จะเริ่มงานนั้นได้ด้วยพลังที่ดีกว่าความกลัวเสมอ ขอบคุณค่ะ